ศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ แปด เกมในวันนี้เป็นการพบกันของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทีมอันดับที่ สิบ ของตารางในตอนนี้ครับวันนี้ต้องเปิดเดอะซิตี้กาวครับดวลกับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซครับจะลงเตะกันเวลาตีสองตรงค่ำคืนนี้ครับและตอนนี้ครับคริสตัลพาเลซครับก็อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับว่าจัดเต็มไปที่ทีมไหนดีเดี๋ยวคลิปนี้ไปฟังพร้อมกันครับ ก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ติดต่อมาครับเพื่อนๆวันนี้ยังมีบอลอีกหลายคู่เลยครับแนวทางเพิ่มเติมเดี๋ยวผมให้ไว้ในกลุ่มครับใครที่ยังไม่ได้เข้าก็ติดต่อมาแล้วกันครับรับประกันเลยนะครับว่าถ้าเข้ากลุ่มผมมาครับต้องติดใจอย่างแน่นอนครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านฟอเรสต์กันก่อนครับต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าปีนี้ของฟอเรสต์ครับเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยครับเพื่อนๆและปีนี้ของฟอเรสต์ครับถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวเจ้าบ้านฟอเรสต์ครับถือว่าเป็นหนึ่งทีมครับที่รับมือกับทีมใหญ่ได้ค่อนข้างดีครับถ้าสังเกตหลายเกมที่ผ่านมาของฟอเรสต์ครับจะเห็นได้ว่าฟอเรสต์ครับมักจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้เห็นได้ตลอดทำให้ตอนนี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับยังคงรักษาผลงานให้คงอยู่กลางตารางได้ในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซครับเรียกได้ว่าฤดูกาลนี้ของคริสตัลพาเลซครับยังไม่ชนะเลยแม้แต่เกมเดียวครับคริสตัลพาเลซตอนนี้ครับเพิ่งจะเก็บได้เพียงแค่สามแต้มเท่านั้นครับจากการเสมอสามนัดและแพ้ไปถึงสี่นัดกันเลยทีเดียวตอนนี้คริสตัลพาเลซครับยังคงจมอยู่ท้ายตารางสำหรับเรื่องความพร้อมในเกมนี้ครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านฟอเรสต์ครับจะไม่มีสองนักเตะอย่างดานิโลและอิบราฮิมซังกาเล่ครับสองคนนี้บาดเจ็บแต่ข่าวดีก็ยังมีครับเพราะว่าเกมนี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะได้แมสเซลและมอร์แกนกิฟไว้กลับมาลงสนามนอกจากนั้นเจมส์วอร์ดเพาครับติดโทษแบนจากการได้รับใบเหลืองสองใบในเกมก่อนครับและแน่นอนครับเกมในวันนี้จะไม่มีเจมส์วอร์ดเพาคาดว่าเกมนี้เจ้าบ้านฟอเรสต์ครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูก็แมสเซลแผงหลังสี่คนก็จะมีโอล่าไอนานิโคล่ามิเลนโควิดมูริโลและอเล็กโมเรโนมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นนิโคลัสโดมิงเกสจับคู่กับไลอันเยสแผงเกมรุกสามคนคิดว่าน่าจะเป็นเอเลียตเอนเดอร์สันมอร์แกนกิฟไว้และคาลัมฮัตสันโอดอยและหน้าเป้าในวันนี้ก็จะเป็นคิดวูดครับถ้าไม่ผิดพลาดก็น่าจะตามนี้เลยครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซครับต้องบอกว่าเกมในวันนี้ของคริสตัลพาเลซครับมีตัวเจ็บกันถึงห้าคนกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นชิคดูโกเล่แมตต์เทอร์เนอร์คริสโตเฟอร์ริชาร์ดสันชาดีลิยัสและมาเตอุสฟองกาครับพวกนี้หมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่นอนนอกจากนั้นล็อบโฮดิ้งก็น่าจะโดนตัดชื่อออกด้วยครับสำหรับล็อบโฮดิ้งก็มีปัญหาส่วนตัวกับโค้ชครับทำให้เกมในวันนี้ครับโดนตัดชื่อออกอย่างแน่นอนคาดว่าเกมนี้ทีมของโอลิเวอร์การ์เนอร์จะมาในแผน สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดีนเฮนเดอร์สันกองหลังสามคนก็จะเป็นเทโวชาโลบามาร์เกฮีและมาร์คซองลาคัวในแดนกลางสี่คนวันนี้ก็จะเป็นแดเนียลมุนยอสอดัมวอร์ตันเจฟเฟอร์สันเลอมาและไทลิกมิเชลแผงเกมรุกสามคนวันนี้ก็จะเป็นอิสมาลาซามาเตต้าและเอเซนั่นเองครับถ้าไม่ผิดพลาดก็น่าจะตามนี้เลยครับ สำหรับคู่นี้ครับถ้าเราเทียบผลงานกันช็อตต่อช็อตณปัจจุบันนี้ครับเหมือนว่าฟอเรสต์ครับจะดูดีกว่าด้วยซ้ำครับเพื่อนๆเพราะว่าฤดูกาลนี้ครับอย่างที่บอกไปครับว่าคริสตัลพาเลซครับยังไม่ชนะเลยแม้แต่เกมเดียวครับและสามแต้มของคริสตัลพาเลซครับก็ได้มาจากการเสมอทั้งสามนัดเลยครับเพื่อนๆแถมวันนี้ครับต้องมาเยือนด้วยครับผมเชื่อว่าน็อตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะชนะแบบไม่น่าจะยากเลยครับเล่นในบ้านผลงานดีกว่าครับจัดไปฟอเรสต์วันนี้กินเต็มอย่างแน่นอนครับและนี่คือหนึ่งตัวเน้นหน้าช่องประจำวันนี้ครับเห็นต่างอย่าสวนก็ไม่ว่าครับจะตามก็ยินดีเช่นเดียวกันครับและอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ติดต่อมาครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ